นี่นะครับ
พร้อมหรือยัง
เค้กน้ำอิงนะ
วันนี้อาแปมซื้อมาให้นะคะ เป็นหน้าน้ำอิงด้วย ไปเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์น้ำอิงกัน มาเลย
ครับ มา
ไอโอมาเนอน้ำอิงจ๋าอยู่ไหนนะ น้ำอิงอยู่ไหนนะ น้ำอิงอยู่ไหนนะ
จะเล่นละ
น้ำอิงอยู่ไหนนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เร็ว
ร้องเพลงวันเกิดแล้วร้องเพลง Happy Birthday เร็ว
เร็วเร็ว
Happy birthday to you.
ร้องเองเร็วเร็ว
Happy birthday to you.
เฮ้ยอยู่ โทร เอาเครื่องโทรหา
มา
Happy
ยาย
แล้วมิวนิกมา แล้ว
birthday, Happy birthday
โทรศัพท์
Day to you.
ดัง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 
Happy birthday to you
ตบมือด้วย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เกือบไม่รอด
อธิษฐานเร็ว
อธิษฐานเร็วอธิษฐาน
อธิษฐานกันเร็ว ขออะไร
ขอให้หนูเป็นยังไง เป็นเด็กด
ขออะไรคะ
ี
เขาโทรหาใครอ่ะแม่
ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ สุขภาพแข็งแรง
หมูรับไปเลยนะ
นี่ เอา เขาบอกสายไม่ว่าง
อยากเป่าแล้วนะ
พร้อมหรือยังคะ
มีรูปใครด้วยคะ มีรูปใคร
พร้อมหรือยังคะ
มีลูกน้ำอิงด้วย
ว้าบอกน้องดิ บอกน้องน้องมาดูดิ
น้องมาดู
น้องมาดูเร็ว
มีลูก
อ่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ คุณยายด้วย
นี่เค้กค่ะ
เค้กวันเกิดหนูค่ะบอกสิบอกคุณยายสิ
พร้อมหรือยังคะ อู้สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
กำลังพิจารณาอยู่นะคะ
ก็จะเป่าแล้วนะเมื่อไหร่เขาจะได้เป่า
เออเต็มมือแล้วอะเอาเป่าแล้วอนุญาต
อ่ะเป่าเร็วเป่าเร็ว
อันหนึ่งสองสาม
อุ้ย
หนึ่งสองสามเย
เป่าเป่า
เอ๊ะ แบม้แบมเปิดไฟด้วยแบม
อ้ำเลย อ้ำเลย
ข้างกลางข้างกลางมีสองอัน
อร่อย
สวิตช์อยู่
เอาเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะคนก่อน ต้องแกะก่อนลูกต้องแกะก่อนนะ
<laughs>
สวยจัง สวยนะ เอามามามา มา
อ่าแบ่งเค้กแบ่งเค้กแล้ว
เรามาดูเค้กกันเรามาแบ่งเค้กกันนั่ง
อุ้ย
มีมีรูปรูปน้ำอิงด้วย
เฝ้าเลยอ่ะ
โอเค
นี่ ข้างหน้าอะไรอ่ะเขียนชื่อน้ำอิงด้วยอ่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ตัดแบ่งคนนะลูก ไหนน้ำอิงน้ำอิงถือถ่ายรูปก่อนน้ำอิงถือ ถือถ่ายรูปก่อนให้อาแปมถ่ายรูปให้
โอเค โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
กินยัง
<laughs> โอเค
เดี๋ยวแป๊บ